เรามาดูกันที่ข่าวนี้กันนะฮะ ข่าวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีข่าวร้ายสำหรับบางคน แล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับบางคนอีกเช่นกันนะฮะ ข่าวร้ายเนี่ยนะฮะก็อาจจะถึงขั้นฝันสลายสำหรับหลายๆคนนะฮะที่ลงตัวบล็อกโฆษณานะฮะ บน Google Chrome อะไรอย่างนี้นะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้ฮะ Google Chrome เนี่ยนะฮะเตรียมที่จะอัปเดต เอ พี ไอ ภายใต้ เฟรมเวิร์ก Manifest วี สาม นะฮะที่จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ไปจนถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะฮะจะส่งผลกระทบต่อส่วนขยายบนเว็บเบราว์เซอร์แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะโดยการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้นะฮะใช้เวลาราว หนึ่ง ปีนะฮะบน Chrome Web Store นะฮะโดยจะหยุดรับส่วนขยายที่สร้างใหม่นะฮะบน เอ พี ไอ ตัวเก่า และจะหยุดรันส่วนขยายที่มีอยู่แบบไม่เปิดทางให้นักพัฒนาเนี่ยนะฮะปล่อยอัปเดตเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ เหตุผลหลักของทาง Google ในการพัฒนา เอ พี ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่จะจัดการกับข้อกังวลด้านความปลอดภัยจากมัลแวร์เพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็รักษาความเป็นส่วนตัวที่มากกว่ารุ่นก่อน ในขณะที่คนในวงการเนี่ยนะฮะยังตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วเนี่ยของการอัปเดตแพลตฟอร์มในครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็มาจากการที่สูญเสียรายได้นับพันล้าน จากการที่ผู้ใช้เนี่ยนะฮะบล็อกโฆษณา รวมถึงพบการจ่ายค่าตอบแทนนะฮะให้กับตัวของเอ่อเอ่อพวกส่วนขยายบล็อกโฆษณายอดนิยมนะฮะเพื่อเปิดช่องให้โฆษณาที่ยอมรับได้ปรากฏขึ้นบนหน้าเว็บอีกด้วยนะฮะ ต่อไปนะฮะผู้ใช้ Google Chrome เนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องยอมรับโฆษณาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือถ้ายังรับไม่ได้นะฮะก็อาจจะหันไปใช้เว็บเบราว์เซอร์อื่นแทน หากไม่อยากโดนรบกวนด้วยโฆษณาที่ตามมาหลอกหลอนบนหน้าเว็บนะฮะ อ่ะก็เป็นทั้งข่าวดีที่อาจจะปลอดภัยขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่เอ่อลงพวกบล็อกโฆษณานั่นเองนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะฮะ